ทำกำไรออเดอร์ละ 5,000 กับเส้น RSI จะแม่นยำมากกว่าไหมหากใช้คู่กับการตีเส้นแนวรับแนวต้าน บวกเป็นหมื่นทำทุกวันได้จริงไหม กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Maser G ครับ คนที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในโลกของวงการเทรดได้อย่างมีความสุขครับ เพราะผมจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆนะฮะมาให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเรียนรู้แล้วก็ทำกำไรกันได้เลยนะฮะมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคของผม และเอาไปทำตามเพื่อฝึกฝนทำกำไรได้ในทันทีครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook IG และ TikTok เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆซึ่งกันและกันฮะอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับและใครเนี่ยที่ยังไม่มีบัญชีเทรดผมได้ทิ้งลิงก์สมัครบัญชีเทรดของ 8xtrade ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วเพื่อนๆสามารถสมัครบัญชีเทรดได้ฟรีและจะมีเงินทดลองให้เพื่อนๆเล่น 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆครับส่วนใครที่อยากเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมนะครับเข้ามาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยโดยในกลุ่มเนี่ยจะมีโค้ชสอนต่างๆมากมายเยอะแยะเลยพร้อมกับมีไลฟ์สดทำกำไรฟรีด้วยเข้ามาศึกษากันก่อนครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าหากแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนก็ให้บอกเขาไปว่า MG หรือ Maser G ก็ได้โอเคในคลิปก่อนนะครับผมพาเพื่อนๆไปบวกเป็นหมื่นเลยนะฮะกับ indicator ยอดนิยม RSI ครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆใช้ indicator RSI ให้มันประยุกต์แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับคงจะมีหลายๆคนอยากจะได้ออเดอร์ที่มันสามารถกลับตัวได้ในแท่งแรกเลยจะได้ไม่ต้องไปรอแท่งแดงก่อนค่อยเข้าออเดอร์เนี่ยจะไปเล่นยังไงได้บ้างเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจัดให้แบบเด็ดๆนะครับเราจะมาใช้เจ้าตัว RSI คู่กับการตีแนวรับแนวต้านครับและบอกเลยนะครับเพื่อนๆฮะ RSI เนี่ยก็ยังใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะและคุณก็จะมีอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะเอาไปช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำกำไรได้นั่นเองนะครับอย่างแรกเนี่ยให้เพื่อนๆเข้าไปที่แพลตฟอร์มของ 8xtrade ก่อนครับเหมือนเดิมฮะเลื่อนลงมาด้านล่างครับกดไปที่ Indicator ฮะไปที่หมวดหมู่ Popular ฮะเลื่อนลงมาล่างสุดครับกดไปที่ RSI ครับตรงนี้เนี่ยคุณไม่ต้องปรับแก้อะไรเลยนะโซน Overbought และ Oversold เนี่ยให้ปรับเป็น 70 กับ 30 ค่ามาตรฐานเลยครับตัวแท่งเทียนที่เราจะเอามาคำนวณฮะก็เล่นเป็น 14 นี่แหละครับตัวธรรมดาเลยนะผมจะปรับสีให้มันนิดนึงครับโดยผมชอบเป็นสีขาวฮะแล้วก็เพิ่มความหนาให้เส้นครับหลังจากนั้นให้เพื่อนกด apply ไปฮะคุณก็จะได้เส้น RSI เนี่ยโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้ฮะคราวนี้เนี่ยเราก็พร้อมที่จะเข้าเทรดกันแล้วใช่ไหมนะครับให้เพื่อนๆครับมาเรียนรู้เรื่องการตีแนวรับแนวต้านก่อนครับซึ่งใครนะที่อยากเรียนรู้ให้มันมากกว่าในคลิปนี้เนี่ยเรื่องตีแนวรับแนวต้านนะทุกคนสามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโอนี้ได้ก่อนเลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาบนของหน้าจอฮะเป็นการสอนตีแนวรับแนวต้านแบบ 101 ที่มือใหม่เนี่ยใครอยากจะตีแนวรับแนวต้านให้เซียนๆจะต้องดูเลยครับในที่นี้เนี่ยผมจะสอนคร่าวๆคือจุดที่กราฟครับเป็นโซนราคาที่มันไปชนบ่อยๆแล้วเกิดแรงกลับตัวฮะยกตัวอย่างครับในจุดแรกนี้นะฮะหากเป็นแนวต้านครับก็คือเส้นด้านบนนี้นะครับผมแล้วก็จะ double ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งครับก็จะอยู่ประมาณโซนนี้แบบนี้ครับทุกคนจะเห็นว่าจุดแรกนี้ฮะกราฟนี่มีการทิ้งตัวลงมาครับเพราะฉะนั้นแล้วข้างๆนี้ก็ควรจะทิ้งตัวลงมาและตรงนี้ก็ทิ้งตัวลงมาฮะแบบนี้เป็นแนวต้านแน่นอนครับส่วนแนวรับก็เช่นกันครับให้เพื่อนๆเนี่ย double เส้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นฮะแล้วก็จิ้มไปที่ปลายสุดของแท่งเทียนนะจุดนี้ฮะแล้วก็ double ขึ้นมาฮะเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับคุณก็จะได้โซนแนวรับมาอีกหนึ่งโซนครับดึงลงมาอีกนิดนึงก็ได้ครับทุกคนนะอย่างนี้นะเห็นไหมจุดนี้ส่งกราฟขึ้นไปครับจุดนี้ก็ส่งกราฟขึ้นไปแบบนี้เป็นโซนแนวรับชัดเจนนะฮะอันนี้คือแนวรับแนวต้านแบบคร่าวๆนะครับผมและถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจอีกหรือไปดูคลิปวิดีโอนั้นแล้วยังไม่เข้าใจอีกเนี่ยผมได้ทำสคริปต์ตีแนวรับแนวต้านอัตโนมัติมาให้เพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถ add ไลน์ไปที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอแอดมินไปว่า MG ให้มารับสคริปต์ตีแนวรับแนวต้านอัตโนมัตินะครับและเดี๋ยวแอดมินเนี่ยก็จะมีการส่งให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะมันก็จะมีเงื่อนไขนิดหน่อยฮะแต่ผมมองว่าตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นครับคุณเอาสคริปต์ไปใช้แล้วทำกำไรได้ดีเนี่ยอันนี้สุดยอดมากยิ่งกว่าฮะคราวนี้เนี่ยเราจะมาให้เงื่อนไขกันครับคือเมื่อไรก็ตามครับที่เส้น RSI 14 ของเรานะมีเส้นขาวเนี่ยอยู่เหนือเส้นสีเขียวนะครับแล้วคุณเนี่ยไปเจอว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นโซนแนวต้านพอดีฮะให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดออเดอร์ sell ได้เลยครับในแท่งถัดไปเนาะอย่างเช่นตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นแท่งนี้ครับคุณเห็นว่า RSI เนี่ยมีเส้นขาวนะครับอยู่เหนือเส้นสีเขียวแบบนี้แล้วให้เพื่อนๆนะครับมาตีเส้นแนวรับแนวต้านครับและถ้าเกิดคุณได้2เส้นนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะก็ให้เปิดออเดอร์ sell ไปได้เลยนะครับเล่นทบเงิน3ไม้เหมือนเดิมฮะส่วนแนวรับก็เช่นกันครับหากเพื่อนๆนะฮะเห็นว่าเส้น RSI นะครับได้มีการชนอยู่ด้านล่างแบบนี้แล้วให้คุณตีเส้นแนวรับขึ้นมาครับคุณก็จะเปิดออเดอร์ buy ใช่ไหมล่ะ buy ไปได้3แท่งครับมีโอกาสที่คุณจะชนะแน่นอนครับและเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามที่เราคาดการณ์มากยิ่งขึ้นครับคุณควรตั้งเป้าหมายเอาไว้ด้วยนะในออเดอร์ในวันนี้ครับผมจะออกออเดอร์อยู่ที่ออเดอร์ละประมาณ 5,000 บาทแล้วกันครับและเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะปิดบวกกันไปเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะมาโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูออเดอร์แรกฮะตอนนี้เนี่ยกราฟก็วิ่งเข้าโซนแนวต้านแล้วครับผมได้ทำการตีเส้นขึ้นมาแล้วเจ้าตัวเส้น RSI เนี่ยก็อยู่ที่เหนือเส้นเขียวแล้วครับเข้าเงื่อนไขการเปิด sell ฮะเราเปิดออเดอร์ sell มาครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนแนวต้านให้ดูเห็นไหมอันนี้คือแนวต้านเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันเคยเป็นโซนราคาที่ส่งกราฟกลับลงไปถึง3ครั้งเลยนะฮะตรงนี้นะก็โอเคครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าแนวต้านในชุดนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะถ้าตามเทคนิคนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปิดออเดอร์ sell ได้ถึง3ครั้งครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าจะจบที่ไม้หนึ่งเลยหรือเปล่า เอาเลยครับทุกคนนะฮะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับเปิดออเดอร์ใหม่มาฮะตอนนี้กราฟเนี่ยยังวิ่งอยู่ในโซนแนวต้านนะครับเราจะมาเปิดออเดอร์ในออเดอร์ที่2กันครับในออเดอร์นี้เนี่ยผมจะใส่ไปที่ 10,000 บาทแล้วกันนะฮะและเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าจะจบที่ไม้2ไหมหรือจะไหลไปไม้3อีกครับมีข่าวดีเนี่ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยเทรดในโบรกไหนผมไม่รู้แหละแต่คุณโดนลดเปอร์เซ็นต์นะครับหรือถอนเงินรอ 3-5 วันทำการแล้วเงินยังไม่ออกมาสักทีนะครับ Master G มีข่าวดีมาบอกครับเพื่อนๆนั่นก็คือหากเพื่อนๆได้สมัครผ่านลิงก์ของผมนะฮะและก็เข้าไปในห้องเทคนิคลับจะมีแอดมินคอยตามให้ ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะฮะก็แอดไลน์ได้เลยนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วบอกเขาว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของ MG นะครับเดี๋ยวเขาจะพาเพื่อนเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องของผมเนี่ยแล้วเจอกันฮะ เอาเลยครับไม่ใช่ไม้สามไม่ใช่ผมจริงๆฮะมาถึงไม้สามจริงๆครับเรากดบวกเพิ่มไปครับเดี๋ยวเรามาใส่ออเดอร์สุดท้ายตามเทคนิคกันฮะซึ่งในออเดอร์นี้เนี่ยผมก็ใส่จัดหนักไปเลยนะครับและเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าไม้สามเราจะรอดหรือเปล่าฮะยังไงแล้วถ้าตามเทคนิคเนี่ยถ้ามันมีแนวต้านมันก็ต้องรอดครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันครับ โอเคครับก็เรียบร้อยฮะ win มาครับบวกมาในออเดอร์นี้อยู่ที่ 21,295 บาทนะครับก็สวยๆเลยนะฮะถึงแม้ว่ามันจะเป็นไม้3นะทุกคนแต่ก็ win มาตามเทคนิคนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูออเดอร์ถัดไปกันดีกว่าฮะว่ามันจะลุ้นแบบนี้อีกหรือเปล่าหรือจะ win ออเดอร์หนึ่งไปเลยมาลุ้นกันครับโอเคครับออเดอร์ถัดมานี้เนี่ยผมมาไม่ทันนะทุกคนนะแต่เส้น RSI เนี่ยได้มีการชนเส้นสีแดงเป็นที่เรียบร้อยเลยครับและมันมีแท่งเขียวแบบนี้ครับผมเลยมองว่าเราเข้าสู่กับคลิปก่อนหน้าไปเลยก็ได้นะถ้าแท่งนี้ปิดเป็นสีเขียวเนี่ยเราจะเปิด follow buy ขึ้นไปครับเส้นสีเหลืองด้านล่างนี่ผมก็ตีเส้นแนวรับขึ้นมาครับและเส้น RSI เนี่ยเข้าเงื่อนไขการเปิด buy ครับเดี๋ยวเราใส่ออเดอร์นี้ไปที่ 5,000 บาทแล้วมารอลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง จัดไปครับก็ win มาในออเดอร์แรกจริงๆฮะบวกมาอยู่ที่ 4,259 บาทครับตอนนี้เราก็บวกกันมา 2 ชุดแล้วนะฮะก็เอาเป็นว่าผมเคลมเอาไว้เลยแล้วกันครับว่าเทคนิคนี้สามารถใช้งานได้จริงๆฮะโดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆเนี่ยเอามาบวกเล่นคู่กับแนวรับแนวต้านนะครับยังไงก็มีโอกาสทำกำไรได้มากกว่านะครับเพราะว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมันเป็นโซนที่กราฟกลับตัวนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับก็มาฝากกันครับถือว่า test ให้ดูแล้วฮะออกออเดอร์ละ 5,000 ด้วยนะก็สามารถทำกำไรได้จริงๆครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะเอาเทคนิคนี้ของผมไปลองทำกำไรดูแล้วสามารถทำกำไรได้เนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะฮะส่วนเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากจะให้ผมเอาเทคนิคอะไรหรืออยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรด Binary Option หรือ Forex ก็ได้นะเพื่อนก็สามารถบอกได้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับและพิเศษสุดๆนะครับใครนะอยากได้สคริปต์ตีแนวรับแนวต้านฮะทักหาแอดมินได้เลยครับและถ้าคุณยังไม่เข้าใจตรงไหนนี่ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้ในกลุ่มเลยนะขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะฮะและใครอยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันกับผมเนี่ยคุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับจะมีแอดมินคอยตอบและถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนพิมพ์ไปว่า MG หรือ Maser G ก็ได้ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับเจอกันบ๊ายบาย